ทุกครั้งที่ได้ใช้เวลากับคุณทุกครั้งที่เขาได้พบเจอคุณหรือว่าได้ใกล้ชิดกับคุณเขามีความรู้สึกใดทุกครั้งที่พบกันทุกครั้งที่เจอหน้ากันความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของเขาในความรู้สึกของเขามันคืออะไรเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะไพ่ทารอตค่ะใครคนนั้นของ FC พี่เมย์เวลาที่เขาพบเจอกับ FC พี่เมย์เขารู้สึกอย่างไรคะ <coughs> โทษทีทุกคนพี่เมย์ไอ <coughs> มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ โอ้รู้สึกอย่างไร รู้สึกว่าอยากจะมีเวทมนต์ อยากจะเสกสรรทุกอย่างให้เป็นอย่างใจอยากจะทำอะไรก็ได้อย่างที่ใจอยากจะทำ นี่คือความรู้สึกของคนคนนี้นะคะทุกครั้งที่เขาพบเจอคุณหรือทุกครั้งที่เขาได้ใกล้ชิดคุณนะคะพบเจอหน้ากันเมื่อใดอยากจะมีเวทมนต์ทำให้เธอยิ่งหลงไหลฉันฉันอยากจะทำอะไรได้อย่างใจของฉันต้องการนี่คือในความคิดในความรู้สึกของเขาทุกครั้งที่เจอคุณมันทำให้ความรักมากมายเพิ่มพูนขึ้นมาจนอยากจะมีเวทมนต์ที่จะเสกให้คุณเป็นของเขาคนเดียวที่อยากจะครอบครองคุณไว้คนเดียวที่อยากจะเป็นเจ้าของคุณคนเดียวนั่นคือความหมายของไพ่ใบนี้นะคะคนคนนี้จะทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะใจคุณและจะครอบครองคุณและอยากจะให้คุณนะคะเป็นคนที่เขาจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยนั่นเองนะคะมาดูอีกนะคะทุกครั้งที่พบเจอคุณเขารู้สึกอย่างไรอีกนะคะอยากจะเป็นคนที่คอยปกป้องดูแลอยากจะเป็นผู้ให้ป๋าอยากเปย์ในทุกสิ่งทุกอย่างที่เธออยากได้ถ้าเขาเป็นหญิงคนคนนั้นก็อยากจะเปย์ให้คุณในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะคนคนนี้บอกเลยว่าเป็นคนค่อนข้าง ที่จะมีฐานะพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากจะเป็นคนที่จะดูแลคุณให้คุณมีความสุขใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและเขาจะดูแลคุณในทุกๆเรื่องนะคะทุกครั้งที่เจอหน้ากันมันทำให้เขารู้สึกว่าเขา เป็นผู้ปกป้องเป็นผู้ดูแลอยากจะเป็นคนที่ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อดูแลคุณในทุกๆอย่างนะคะนี่คือสิ่งที่เขาคิดเวลาที่เขาได้เจอได้พบคุณนะคะเขาอยากจะเป็นคนคนนั้นของคุณนั่นเองอยากจะเป็นคนที่ให้คุณไว้ใจวางใจเขาเชื่อมั่นเขานะคะมอบ มอบชีวิตนี้ไว้ในเขาเรียกว่าการดูแลของเขานั่นเองนะคะ มาดูอีกนะคะว่ารู้สึกอย่างไรอีกทุกครั้งที่เจอหน้ากันนะคะ อยากจะใช้เวลาด้วยกัน อยากจะเฉลิมฉลอง อยากจะพาไปเที่ยวไปกินไปดื่มนะคะ ใช้เวลาด้วยกันแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆด้วยกัน มีประสบการณ์ใหม่ๆด้วยกัน นั่นคือสิ่งที่เขาคิดและที่สำคัญไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่3ถ้วยทุกคนค่ะ อยากจะมีงานเลี้ยงงานฉลองกับคุณนะคะ ไพ่มาบอกเป็นในๆว่าทุกครั้งที่เขาได้พบได้เจอคุณน่ะ อยากจะแต่งงาน อยากจะมั่นหมายคุณไว้เลยทีเดียว เพราะว่าการที่ได้ใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น มันทำให้เขารู้สึกรักแล้วก็ผูกพัน อยากจะผูกมัด อยากจะเก็บคุณไว้ อยากจะกอดคุณไว้ อยากจะเป็นเจ้าของคุณคนเดียว โดยไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คืองานเลี้ยงงานฉลอง อาจจะเป็นงานมั่นงานแต่งที่เขานึกไว้ในใจทุกครั้งที่เจอคุณนะคะ อยากจะแต่งงานขึ้นมาทันใดเลยทีเดียว มาดูอีกนะคะว่าความรู้สึกมีความรู้สึกอะไรอีกนะคะ มีความรู้สึกที่เมื่อเจอคุณมันเป็นกำลังใจ เขาไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้กับเรื่องอะไรเลย คุณคือพลังงานนะคะ คุณคือพลังงานสนับสนุน คุณคือแสงสว่างพลังงานคอย support ให้เขามีแรงผลักดันที่จะก้าวต่อไปไม่ว่าจุดมุ่งหมายนั้นจะเป็นอะไร คุณคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาต่อสู้มีกำลังใจและอยากจะไปต่อแม้กระทั่งเรื่องราวของหัวใจเรื่องราวของชีวิตคู่ เขาจะไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคใดๆเลยกับคนคนนี้ทุกครั้งที่เจอคุณมันเป็นเหมือนแรงพลังที่มาเติมให้เขามีพลังที่จะสู้ต่อได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะราศีกรกฎก็เป็นได้นะคะ และนี่คือสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกเวลาที่ได้พบคุณได้เจอคุณได้ใกล้ชิดกับคุณนะคะ เรามาดูอีกนะคะว่าทุกครั้งที่พบคุณทุกครั้งที่เจอหน้าคุณ คนคนนั้นของคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีก มาดูกันนะคะ รู้สึกยังไงอีก ในบางครั้งบางคราวมันรู้สึกเจ็บปวดในใจ มันรู้สึกว่า มันหาทางออกไม่ได้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันเป็นไปอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งที่คิดไว้ สิ่งที่รู้สึก มันเป็นความรู้สึกที่เก็บไว้ในใจ และอยากจะหาทางออก อยากจะไปถึงจุดหมาย แต่บางครั้งบางคราเจ็บปวดหัวใจว่ามันไม่ได้อย่างใจ เพราะตอนนี้มันยังทำไม่ได้ เขาก็เลยเจ็บปวดหัวใจว่าสิ่งที่ต้องการนะคะ อยู่ตรงหน้าแต่ยังคว้ามาไม่ได้ ประมาณนั้นเลยนะคะ ในความรู้สึกของเขา เวลาที่เขาได้เจอคุณนะคะ ทุกครั้งที่ได้เจอหน้าคุณ มันเป็นการที่ทำให้เขารู้สึกว่าการรอคอยมันช่างยาวนานเหลือเกิน เมื่อไหร่เวลาของเราจะมาถึงประมาณนั้นเลย บางครั้งบางครามันอาจจะไม่ได้อย่างใจ มันเลยทำให้เขาเจ็บปวดในความรู้สึกของเขานั่นเองนะคะ ที่จะต้องรอคอยเวลารอจังหวะเวลาที่เขาสามารถที่จะดูแลแล้วก็ปกป้องคุณได้ และนั่นคือสิ่งที่เขาคิดและความรู้สึกของเขาก็คืออยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณ อยากจะเป็นคนที่เป็นคนสุดท้ายของคุณที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วย เป็นคนที่ถูกเลือก และเป็นคนที่คนเดียวเท่านั้นนะคะ เป็นคนเดียวของคุณนั่นเอง คนคนนี้รู้สึกอย่างไรอีกนะคะ ในบางครั้งบางคราวมันมีเรื่องราวที่คุณทั้งคู่มีเรื่องมีราวที่ความเห็นไม่ลงรอยกันนะคะ หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ยังไงก็แล้วแต่เขามองว่าสิ่งเหล่านั้นเรื่องราวเหล่านั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลย ถึงยังไงเขาก็อยากมีคุณอยู่ในชีวิตเรื่องราวเหล่านั้นเขาสามารถที่จะยอมรับได้ในตัวตนของคุณ ไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันมากแค่ไหนนะคะ ถึงจะทะเลาะกันอย่างไร ฉันก็อยากมีเธอไว้ในชีวิตประมาณนั้นเลยนะคะ ความรู้สึกของเขามันคิดถึงบางครั้งเรื่องราวเหล่านั้นมันก็เป็นสีสันในชีวิต ทุกครั้งที่เจอคุณนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่านี่คือชีวิต นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการใช้ชีวิตมันมีทั้งความสุข มันมีทั้งความเขาเรียกว่ามันมีความท้าทายเนาะ กับการที่เขาเรียกว่าความเห็นไม่ตรงกัน มีการถกเถียงกันนะคะ เป็นประสบการณ์ที่มันทำให้เขาเรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้น อารมณ์ลงลงประมาณนั้น แล้วมันเป็นอะไรที่เขาไม่ว่าการที่เขาเรียกว่าทะเลาะกันมากแค่ไหนก็ยังอยากจะมีคุณไว้ ถ้าไม่มีใครทะเลาะเขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ คนคนนี้นะ ความรู้สึกของเขามันเป็นอะไรที่มันดูน่ารักนะคะ กับความคิดที่เขาคิดถึงคุณ เวลาที่เขาอยู่ใกล้คุณเขามองว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นสีสันสร้างทำให้ชีวิตมีสีสันแล้วทำให้เขาเรียกว่ามันกระชับความสัมพันธ์กันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ยิ่งทะเลาะกันยิ่งรักกันประมาณนั้นเลยนะคะ มาดูอีกว่าสิ่งที่เขาคิดทุกครั้งที่เจอหน้าคุณเขาคิดอย่างไร โอ้ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ คุณเหมือนโชคใหญ่เหมือนของล้ำค่า เขามองว่าคุณคือคนที่มีคุณค่า การที่ได้เป็นคู่รักกับคุณ การที่ได้มาพบเจอคุณนะคะ การที่ได้มารักคุณ มันเป็นโชคชะตาอันล้ำค่า มันเป็นโชคชะตาที่เขามองว่ามันช่างโชคดีเหลือเกิน คุณช่างเป็นคนที่มีคุณค่า และเขานะคะ อยากจะรักษาคุณไว้ อยากจะมีคุณไว้ในชีวิต มันเป็นอะไรที่มากกว่าคำว่าโชคดี มันคือของขวัญที่ฟากฟ้าส่งมาให้ ประมาณนั้นเลยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งเหรียญ เขาเรียกว่าโชคใหญ่ โชคใหญ่ลอยมาตรงหน้า โชคใหญ่ลอยมา แล้วเขาสามารถคว้าไว้ได้ประมาณนั้น คุณคือโชคใหญ่ คุณคือสิ่งล้ำค่าในชีวิตของเขา นี่คือความคิดความรู้สึกของเขา และยิ่งทุกครั้งที่เขาเจอคุณ มันยิ่งทำให้เขารักคุณมากยิ่งขึ้นค่ะ